เป็น visualize ที่เหมาะสมให้กับเราได้ด้วยนะ เครื่องมือที่ 4 ที่เดี๋ยวอยากจะพาทุกคนมาลองดูนะ ผมจะบอกก่อนว่า leader ในกลุ่มที่เป็น business analytics ตรงนี้ครับ มีประมาณ 3-4 เจ้านะ Power BI อันนี้เป็น leader นะครับ มี Tableau แล้วก็มี Qlik นะครับนะแล้วก็ตัวนี้อันนี้เป็นค่ายหนึ่งที่ผมว่าก็น่าสนใจนะครับ โอเค ตัวนี้เราเรียกว่า Google Data Studio Google Data Studio นะครับ โอเค ซึ่งใน Google Data Studio เป็นเครื่องมือหนึ่งในของ Google ครับ ถ้าเป็นของ Google อันนี้ก็คือ 1 ก็คือมันก็ฟรีเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็ทำอะไรได้บ้าง ทุกอย่างอยู่บนเว็บ ความเจ๋งที่ผมชอบนะครับ ก็คือในเจ้า Google Studio เนี่ยครับ เขาจะมีฟีเจอร์นะครับ เช่น ดึงข้อมูลจากหลายแหล่งได้ ความเจ๋งอันหนึ่งที่ถ้าใน Power BI เนี่ย เวลาเราจะทำการ Automatic Refresh เราต้องใช้ Data Gateway นะครับ เพื่อทำการตั้งค่านะครับ แต่อันเนี้ยโอ้โห มัน config แบบง่ายดีนะครับ มีชาร์ตแล้วก็ทุกอย่าง everything online collaborate ได้แชร์ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวพามาลองดู Google Data Studio นะครับ โอเค ซึ่งถ้าใครจะลองทำผมก็บอกว่าถ้าใครจะลองทำนะ เข้าเว็บนี้เลยครับ ชื่อว่า datastudio.google.com นะครับ เดี๋ยวแอดมินฝากแปะให้ผมนิดนึง เครื่องมือนี้ชื่อว่า datastudio.google.com นะครับ จิ้มลิงก์ไปดูได้นะ โอเค เป็นฟรีเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครเข้ามาครั้งแรกอาจจะต้องกด yes yes อะไรแถวๆนั้นนิดนึงนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขอมาลองสร้างครับ สิ่งที่เราจะลองสร้างกันนะครับ ก็เริ่มที่ data source ซะก่อนนะครับ เริ่มที่ data source ก่อนนะ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ถ้าใครใช้ solution ที่เป็น Google Sheet อยู่แล้ว ผมสามารถเอา Google Sheet เอามาวิเคราะห์ได้นะครับนะด้วยการ data source ครับ โอเค ผม create นะครับนะผมสร้าง data source นะData source เอามาจากไหน นี่คือของที่ Google Studio ครับ มีให้เราเลือกครับ เยอะแยะเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าเป็นค่าย Google นะครับ ก็จะไม่มี Excel ให้เลือกนะครับ โอเค สิ่งที่จะมีที่ Google มีครับ ชื่อว่า โหลดเป็น CSV นะฮะหรือโหลดเป็น Google Sheet นะซึ่งก็อันนี้ก็เข้าใจได้นะว่าโอเคว่า ยังไงนะดังนั้นเดี๋ยวผมขอ demo ให้ดูนะ ซึ่งการ convert จาก Excel ไปเป็น Google Sheet อันนี้ผม demo ไปให้ดูแล้วเนาะหรือถ้าใครจะ save as เป็น CSV แล้วเอามา analyze ตรงนี้ก็ทำได้นะครับ โอเค ผมขอ get จาก Google Sheet นะครับ ผมมี Data ซึ่งเดี๋ยวขอแอบดูนิดนึงนะ โอเค นี่ที่ทุกคนจำ Dataset ที่ผมชื่อว่า Data Google ได้ใช่ป่ะ โอเค ผมสามารถเอาเจ้าเนี้ยเอามาสร้าง เดี๋ยวให้ลองดูหน้าตานะ หน้าตาว่าหน้าตาเป็นไงนะครับ ผมลอง connect นะครับ นี่คือผม connect ไปที่ ชีตชื่อว่า sales นะ ซึ่งอยู่ใน Google Sheet นะครับ everything อยู่บน cloud อยู่บนแบบอินเทอร์เน็ตเลยนะ ดังนั้นเราจะมาดูหน้าตากันนะ แล้วก็ใครถนัดแบบไหน ย้ำนะครับ วันนี้ 7 เครื่องมือของผม มันคือเครื่องมือ มันคือ tools ที่ท้ายที่สุดทุกคนสามารถเอาไป apply ได้ ตอนนี้เป็นเครื่องมือในการ analyze เครื่องมือในการเก็บข้อมูลเมื่อกี้เรานั่นไปแล้วนะ คราวนี้มาดูเครื่องมือในการ analyze นะครับนะนี่คือเขาก็จะหยิบครับนะในเชิงเทคนิคอ่ะก็จะมี 2 คำนะครับ dimension metric นะครับ dimension คือมุมมิติที่เราจะต้องการจะดูเขาอะครับนะเช่น dimension ของที่ผมสนใจนะคือ dimension ของโมเดลนะฮะแล้วก็เดี๋ยวสิ่งที่ผมอยากจะเอามา analyze เดี๋ยวผมอาจจะทำการ เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนเจ้า เดี๋ยวผมอาจจะเอา order quantity มาใช้ในการวัดนะ เดี๋ยวผมขอสร้าง report เลยแล้วกันนะครับ 1 2 3 โอเค ผม create report นะครับ นี่คือหน้าต่างของ Google Data Studio นะครับผมเขาบอกว่าจะให้ add ของเลยไหมเดี๋ยวลอง add ดูก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็จะ demo ให้เรานะ แล้วก็ใส่ของมา ของนี้ผมว่าผมยังไม่อยากได้ ผมก็ลบทิ้งก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องเอาของมาใช้ครับ ผม add chart ก่อน ยกตัวอย่างเช่นนะ เดี๋ยวผมอยากจะลองเอาข้อมูล อันนี้คือกราฟที่มีให้เลือกครับ วิธีการใช้ อันนี้โดยส่วนตัวนะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ผมลอง demo ให้ทุกคนดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ผมลองสร้างเป็นกราฟยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็เป็นกราฟแท่งก่อน โอเค ผมมาวาดเหมือนต่อจิ๊กซอว์เนี่ยครับอยากจะวัดอะไรบ้างนะผมอยากจะดู dimension คือการใช้งานอาจจะใช้แบบเหมือนกับผมขอดูเป็นโมเดลนะครับผมอยากดูเป็นไม่ได้ดู record count ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เรียกว่า order quantity อย่างเงี้ยครับโอเคนี่คือของที่มีนะ แล้วก็ท้ายสุดผมอาจจะเฮ้ย add filter ไม่เอา NA ได้ไหมโอเค เช่นนะฮะ โอเค model name ที่ สมมุติว่าเป็น ค่าว่าง นะครับ หรือ นะฮะ เดี๋ยวขอดูโมเดล ที่เป็นค่าว่างนะ equal เดี๋ยวขอลองดูอันนี้กันนะฮะโอเคผมเซฟนะครับ ดังนั้น ถ้าผม set up เดี๋ยวนะ model filter โทษนะครับ โอเค ลบก่อนลบก่อนโอเคนี่อันนี้ให้เห็นก่อนนะโอเคอันนี้ผมจะเห็นว่าผมจะมีบางข้อมูล ที่เป็น NA อยู่นะครับ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็น สินค้าที่อาจจะยังไม่มีชื่อรุ่น เช่นเป็นพวก component เดี๋ยวผมอาจจะไปกรองข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะ อย่างเช่น โอเคดังนั้นรูปแบบวิธีการนะครับนะสามารถลากของเพิ่มเข้ามาได้นะหรือว่าเราอยากจะใส่ของเข้ามานะครับ โดยเช่น ยกตัวอย่างนะ ผมอาจจะเอา product key ลากเข้ามานะ โอเค ผมอยากจะดูเป็น quantity ของเขายกตัวอย่างนะครับ โอเคผมก็ลากมาแล้วก็อาจจะเซตเรื่องของไม่ใช่ scorecard ผมอยากจะดูเป็น table นะหรือผมอยากจะดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับนะผมสามารถเลือกดูได้ ก็ง่ายดีนะโอเคว่าเราสามารถ อยากจะหยิบของอะไรเพื่อดูอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยแต่ละตัวเป็นยังไง อยากจะดูเป็นกราฟ อยากจะดูเป็นอะไรก็จะมีของให้เราเลือกเลือกเลือกอยู่เหมือนกันนะว่าจะโชว์เป็นลักษณะเป็นตาราง หรือโชว์เป็นลักษณะของ visualize นะครับดังนั้นอันนี้คือเป็นรูปแบบของตารางนะเป็นรูปแบบของตารางนะครับ ดังนั้น วิธีการในการสร้างครับก็จะมีของอยู่ด้านบนนะ add data ครับ หยิบแหล่งข้อมูลใหม่มาได้นะ แล้วก็เขาเรียกว่าเอามา blend กับ Data ชุดเดิมก็ได้ หรือเหมือนเป็นการ merge ข้อมูลเข้าหากันนะครับนะเลือกใช้กราฟที่เหมาะสมได้นะครับ ทุกอย่างอยู่บนคลาวด์สร้างหน้าใหม่ก็สร้างหน้าใหม่ได้นะครับนะแล้วก็ความเจ๋งของมันก็คือสามารถทำการ sharing เฮ้ยแชร์ให้กับคนอื่น แชร์ให้กับเพื่อนร่วมงาน แชร์ให้กับใครก็ตามดูได้แก้ได้ นะครับดังนั้นทุกอย่างก็ collaborate ได้นะครับ แล้วก็ ทำงานพร้อมกันได้เนาะหรือว่าอยากจะดูอย่างเดียวดูบนมือถืออะไรเงี้ยก็สามารถสร้างได้นะครับ นี่คือ Google Data Studio นะครับนะนี่คือยกตัวอย่างนะ อันนี้คือ Sales Report นะ ผมขอดู ในส่วนของตัวข้อมูลนะครับ order quantity ถ้าผมลากมานะครับ มันก็แบบจัดสรรเป็นแบบ เป็น visualize ที่เหมาะสมให้กับเราได้ด้วยนะดังนั้นอันนี้คือข้อดีของเขา โอเค ประมาณนี้ครับนะ